สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 12 มกราคม 2567 ค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูกับสภาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามรับชมแนวทาง โค้งสุดท้ายปู่ 72 งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ค่ะ มาฟังนำกันนะคะว่าโค้งสุดท้ายปู่ 72 จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะคุณผู้ชมค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู
ค่ะการนมัสการเจ้าค่ะปู่
บ่เปลี่ยนแปลงมันบ่ปูครับผมเป็นยังไงทางเลขมีให้เบิ่งบ่ปูสูตร
ตั้งแต่ตัวเก่าเลยอันสูตร2กับ3นะ
ครับฝันดีบ่ปู
ฝันเด้
ฝันอยู่ติปูโอ้ปูฝันดีเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับแต่ว่าเลขที่ปูให้มาบ่เปลี่ยนแปลงดอกพี่น้องมาเบิ่งสูตรมาเบิ่งทางเลขน้ำปูน้ำกัน ตัวไหนหน้ามาเนาะพี่น้องผู้ใดมักเลขเด่นทางเลขหลักสิบหลักหน่วยหรือจังใดเบิ่งน้ำกันนะครับ
หลายสูตร
หลายสูตรมันบ่ปู
แม่นเอาไปมันก็
นกกะว่าจะเป็นห้องมวนเนาะค่ะ
ครับ เลขปูกระดังเลยที่ปู ถือว่าดังมาแห้งเลยเด้ผมกะ
ตัวไหน
จัดไว้แล้วนี่ปูนี่นี่15กับ14ตรงเลขกับของมักตรงเลขกับของความในปู
<laughs>
ถ้าหาลอตเตอรี่บ่มีไหม15นี่ไหม
มีคนมักน้ำอยู่บ่
มักนี่ครับ ผมกับมักนี่นี่ครับ15เอานี่เลขในตารางพี่น้อง
ก็เรียนชุดเดียวนี่
ชุดเดียว
แม่น
015เอาปูเบิ่งทางเลขน้ำปูกันครับผม
หาเบิ่งยังบ่เห็น หลายเรียน
คือว่าฝันดีฝันยังไงค่ะปู่
ว่าให้มันฝันธรรมดาแล้วบ่นั่นหรอก
จังไดปู
โอ้ยผมฝันเนาะ
ครับ
โดนไล่ก็จำไม่หรอก
อ่า
ทะเลก็จะมันก็ห่อแล้ว
ครับ
นะ สูตร
ทางเลขพี่น้องเอาเบิ่งทางเลขน้ำกัน
สูตร
นะครับผม
สูตรที่เฮ็ดใหม่ๆนะ
อันนี้สูตรใหม่บ่ปู
แม่น
สูตรใหม่ครับ
หลักหมื่น
ครับ
เทียหนึ่งแล้วก็มาบวกหลักพันสองเทียแล้วจะได้ก็รับขึ้นแต้ม
หลักหมื่นบวกเทียหนึ่งหลักพันบวกกันสองเทีย
แม่นแค่นี้
หลักหมื่นบวกกันที่หนึ่งก็คือหนึ่งบวกหนึ่งได้หนึ่งบ่ปู
แต่แม่นบ่ได้บวก
บ่ได้บวก
เออแต้มเดียว
คือนับเทียเดียว
คงตัวคงตัว
หลักหมื่นคงที่
เออคงที่
นะครับ แล้วก็
หลักสอง
หลักพัน หลักพันบวกกันสองเทีย
บวกกันบวกตัวมันนะ
บวกตัวมันเทียหนึ่ง
แม่น
ก็คือ
คูณสองละ
หนึ่งก็คือหนึ่ง
แม่น
หาบวกหาได้10
แม่น
ก็ได้ศูนย์
แม่น
ก็ได้หนึ่งกับศูนย์ป่ะครับผม
แม่นนี่1กับ2เพิ่มแต้มนะอันนี้ 10แล้วมา11บาทเนี่ยเออ11
อืม ครับ อืม
ถ่ายมัน1กับ2เพิ่มแต้ม
อ๋ออันนี้ก็มาบวกกัน
แม่น
หนึ่งมาบวกใส่ใส่10ก็เป็น11
แม่น
ก็ได้หนึ่งสองสาม
แม่น
อืม
สุดเดียวไปลองมึง
สูตรทางเดินครับมันก็มา 12มา12นี่ตัวนี้ปู
แม่นมา
กับอันนี้เอา2บวก
บวก
ได้คงที่ได้2 0บวก0ก็ได้0 0บวก2ได้2 2 3 4มา 02 โอ้นี่ครับท่านผู้ชม
เอาซะ แม่น
เอา2คงที่ 7บวก7ได้14
แม่น
14บวก2เป็น16ได้6 7 8มา 4 6
เอาหกกับเจ็ด เอาสองตัวใช่ไหมเดียว
เอาแค่2ตัวมาปู
แม่น มันจะสิง่าย
3คงที่1บวก1เป็น2 3บวก2เป็น5ได้5กับ6มา5 1 4คงที่3บวก3เป็น6 6บวก4เป็น10ได้0 0 1มา90โอ้ท่านผู้ชม
มาลามความได้นะ1 4
ครับผม
ได้บนทั้งล่างที่บน
5คงที่7บวก7ได้14 5บวก4เป็น9 9กับ0มา97ท่านผู้ชมมา91พร้อมตัวนี้ปู
งานบนล่าง มาได้
ครับ
เด็กเดิน
5คงที่อะไรนี่ครับ5คงที่1บวก1เป็น2 5บวก2เป็น7ได้7กับ8มา7มา8โอ้ท่านผู้ชม2คงที่5บวก5เป็น10 10บวก2เป็น 12เดี๋ยวปู
มันนี่ก่อนมาเนี่ย
<laughs> หลง
ห้า
5คงที่6บวก6เป็น12 12บวก5เป็น7ได้7กับ8มา8 9 โอ้
ก็
งวดนี้2คงที่
งาน
5บวก5เป็น10บวก2เป็น12ได้ 2กับ3
สอง สองตัวมาตัวนี่บนล่าง
2 ตัวมาตัว
เฮ้ยทั้งบนทั้งล่างนะ
เอาแต่ว่าปูมีแค่2หาที่ปู
และเขาหาพวก
จะว่า3หาป่ะปู
แล้วแต่ผู้ที่มัก คือง่วงแรกเขาบางทั้งเดือนกันนะ
ครับ
เฮ็ดสูตร มันก็หลายสูตรเนาะจากสิลงสูตรใด
นั่นพี่น้อง
ตาปู มักตัวนี้ มัก1กับ2นะ
มัก1กับ2
แม่นเลยลงเลยเอา สามบอก
จะเดินต่อว่าท่านผู้ชมสูตรนี่นะครับ
ถ้าสองมาเนี่ยมันก็ส้นสูตรนี้สอง
ครับผม
คือ2 5 2 5 2 6เขาลงที่แรกนะ
ครับ
นั่นแหละ สองก็มี แล้วก็นี่27 20ก็ได้
027นะครับแต่ว่าคือปูให้
มา
ตัวเดียวคือ015ท่านผู้ชม
ความสิบ่หลายมาถ้าสุด
14
นี่ตัดเอานี่มันสิบ่หลายเขาเขาแค่15กับ05เท่านั้นแหละ
ครับ1หาเบ้าเถาได้ไว้เลยที่พี่น้องกับ 14นี่
นั่นแหละ
หาไว้ได้พี่น้องเด้อ3คู่นึงครับเลขปูน่ะมี1หา14 2หา1หาจะบ่มา3หาบ่ปู
มาก็จำเป็นแล้ว <laughs>
เพราะว่าสูตรทางเดินนี่พี่น้อง นะครับนี่ได้2กับ 3 อันนี้จะงวดแล้ว1
มาบนล่าง
2 3 4 5 6 7 8อันนี้คือย้อนหลังปูย้อนหลังเฮ็ดย้อนหลังแค่8งวด
แม่น
นะครับมาได้บนล่าง งวดนี้คือ2กับ3มาได้บนล่าง
เฮ็ดหาสูตรเบิ่งใหม่นะ
ครับ
หาใหม่ครับมันสิเข้าบ่อันงวดต้นปีนะ
ครับ
เฮ็ดไว้ถ้ามันเข้าจังเอาลง ทั้งท่านจากลงนะมันบ่
ครับ
มันใหม่อยู่อันนี้ก็สูตรเก่าเฮานี่
ครับผม
เอา
มักตัวใดละปูงวดนี้
นี่
ปูเน้นตัวใดแดงๆเลย
แดงๆนี่ แม่นแต่บ่ ก็15กับ25มักนะแต่ว่า14ก็เล่นได้
ครับผม
แค่นี้มันเลขสามคู่นี่
อืม ครับ
เลขหลาย
ครับปู นะครับ
ทั้งสองก็คิดมากคือสองนะ
ครับผม
สอง ก็สิ25 26 05 06
อันนี้ เลขธูปปู นะครับจุดวันสวดมนต์ข้ามปีได้อพี่น้องเด้อนะครับหลังจากปีใหม่หลังจากวันที่30นะครับปูจุดธูปนะครับวันสวดมนต์ข้ามปีนะครับได้559กับ14 14ก็มาตรงเลขในตาราง นะครับท่านผู้ชม นะครับบ่าวเท่ากับจัดไว้แล้ว95บ่ได้กลับ59ลอตเตอรี่ก็ได้ นะครับ ฝันว่าจังใดก็ปูคือว่าฝันดี
จำไม่หรอก
<laughs>
บ่ใครจำก็ฟังไป
เออ อืม
แต่งวดนึงก็เห็นอันเงินเหรียญ
ครับ
ได้
อืม
เหรียญเงิน
ครับผม
เหรียญเงินเหรียญเงินถ้าฟันเห็นเงินเหรียญบ่ออก05กับ15นี่แหละ
อืม ครับผม อืม เอา ให้เน้นๆขึ้นนี่ได้นะปูเนาะ
แม่นเอาชุดเดียวแหละ
015พี่น้อง15ไปหาไปเด้อครับเด้อนะครับตอนนี้มาแห้งอีหลี <coughs> บ่แน่ได้ปู
นี่
915
มันก็เป็นไปได้
เพราะว่างวดวันที่17นี่2ปีแล้วครับมันออก159ออก5519อยู่นี่ ปี6 64มันออก159เอ้ยปี65มันออก159ปี66มันออก519ปีนี้ปี67มันจะออก915บ่ปู
เป็นไปได้เบิดยังก็ได้
<laughs> เป็นไปได้เหมือนปูว่า
15 14นี่แหละเอาไว้บนล่างไว้แต่
ครับผม อืม
เลข9กับ0อัน
ครับ
มันก็บ่ได้ลดเนาะตอนนี้
ครับ
มาตัวนึง
สูตรหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะปูสูตรนี่
แม่นมันก็เดินดีอยู่
ครับ บ่แน่ที่พี่น้องจับเอาได้นี่ครับเนาะปูเนาะ
แม่น
91 94 95 92 90นะครับยืนนะครับเพราะว่าสูตรเก่าสูตร
แต่เก่าว่ามันอันหลายนั่นโพด
ครับปู
ถ้ามันคนเขามาใส่หลายมันก็สิดังสิหยังนะมันสิยากก็เลยหาสูตรใหม่มา
ครับ
แต่เก่าเนี่ยมันยังบ่หลุดอยู่9
อืม
0แต่ว่าถ้าเก่าดังมันก็สิมา0มันเป็นจั่งซั้นเด้
ครับ
มาบ่ไกลดอกเลขบ่ไกลเก่า
ครับ
แปดก็ซ้อนกันหลาย
ถ้าจัดหนักเนาะปู
แม่น
จัดตัวนี้เลยเนาะปูเนาะ
แม่นคือเพีย
015
แม่น
15ได้อพี่น้องเด้อจัดหนักได้เลยปูบอกหาไว้
14 14 15 ให้รถ
14 15เบ้าเถาได้ไว้แล้วครับ14 15แต่ว่าหาลอตเตอรี่บ่มี
กลับไปนำ
นะครับกลับตัวไว้ด้วยนะครับเป็นชุดบนล่างเด้อพี่น้องเด้อนะผู้ใดมักเห็นบ่รับเลขธูปปูนี่
บนล่างกลับไป
จังไดเห็นที่ปูเห็นเบิ่งเห็นแค่2ตัววันสวดมนต์ข้ามคืนตรงกับ14ตัวนี้
มันจะมา 914 ก็ได้นะ
นะครับใน ครับ ท่านผู้ชมแต่ว่าปูจับให้แค่หางเดียว015 เอาแคปหน้าจอพี่น้อง มื้อนี้มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้ หางเดียวจัดหนักไปเลย 015 15 ท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับผม เอาพ้อกันคลิปหน้า
สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ